สำหรับวันนี้นะคะเป็นการ
นี่แหละนี่แหละ ครับก่อนอื่นก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะ
นะคะเอาขอเป็นภาษากลางนิดนึง สิบเอ็ดโมงจะเป็นงานแถลงข่าวชาวใต้ศรีราชามาเป็นระยะเวลายาวศรีราชาในวันนี้ค่ะก็ขออนุญาตสรุปคุณสุมนทาคุณเขียมมนิตคุณจำนะคะมีคุณวิชาญคุณยุพาคุณจ้าจ้าจ้างได้เลย ได้เลยนะ มันมันทำเพื่อน สิบเก้าสิงหาเราประชุมกันตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาประธานฝ่ายพิธีสงฆ์ก็ได้เรียนให้ที่ประชุมทราบว่าที่จะเช่ามาแล้วก็วางจุดซึ่งในวันที่ หก การทำข่าวแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ทางด้านมทรของใบอุทิศส่วนกุศลที่จะให้คนมาทราบว่าฝ่ายสื่อสาร ฝากมาบอกว่า
หน้าผาเยอะหมาผาไม่สามารถจะชันยังไงเสียเงินไปจัดดอกไม้หน้าผาให้ไม่สวยงามหมาไปนี่ก่อนจะทานนี่ก็ ป้านะ
ในวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองห้าหกหก ณ วัดจุกเชอ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีคุณสนธยาคุณปลื้ม อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี การจัดงานประเพณีบุญสารทเดือนสิบ ของชมรมชาวใต้ศรีราชานี้ ถือเป็นการจัดงานบุญ ที่เป็นการรวมกลุ่ม พี่น้องชาวใต้หลายๆกลุ่ม และประชาชนในพื้นที่ ใกล้เคียง เพื่อร่วมทำบุญอุทิศส่วนกุศล ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นการร่วมแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงาม ที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นของสังคมไทย สำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดงานมีสามประการดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรม ประจำถิ่น ให้คงไว้ในสังคมไทย สอง เพื่อให้กลุ่มพี่น้องชาวใต้ และครอบครัว ที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงได้ร่วมกันดำเนินกิจกรรมประเพณีงานบุญสารทเดือนสิบ สาม เพื่อเผยแพร่ประเพณี พื้นบ้านของชาวใต้ ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
สีสันนะครับก็คืออันนี้สำหรับพวกการเดินทางเป็นยานพาหนะอะไรต่างๆสำหรับการข้ามแม่น้ำนะครับก็ ตัวนี้ก็คือขนมพองนะฮะตัวต่อมาก็คือขนมลานะครับขนมลาก็ลักษณะจะเป็นแผ่นๆนะครับสามารถที่จะเอามาใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มนะครับอันนี้ก็คือ
จะเป็นอย่างนี้
ครับ ครับใช้แทนเป็นเครื่องเครื่องนุ่งห่มเป็นเสื้อผ้าเป็นอ่าเป็นกางเกงเป็นกระโปรงอะไรได้หมดเลยนะฮะก็คือตามความเชื่อของคนโบราณนะครับอ่าลูกบ้านะครับหรือลูกสะบ้าซึ่งเป็นการละเล่นของอ่าคนใต้สมัยโบราณนะครับครับ ครับอ่าก็อาจจะเล่นกันในช่วงสงกรานต์ครับประเพณีสงกรานต์เป็นหลักเลยนะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับก็คือเรียกว่าขนมดีซัมนะครับขนมดีซัมก็คือลักษณะจะเป็นกลมๆแล้วก็มีรูก็คล้ายๆกับเบี้ยหรือเงินในสมัยโบราณนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเป็นสัญลักษณ์ของอ่า เงินทองนะครับสำหรับให้อ่าบรรพบุรุษหรือที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ยได้ใช้ตัวนี้ก็คือเป็นเป็นแทนเงินทองนะฮะ ครับก็
ก็จะเป็นอุปกรณ์เครื่องนอนให้บรรพบุรุษเราได้เอาไปใช้แทนหมอนด้วยนะคะ จะเป็นข้าวเหนียวดำหัวมะพร้าวก็คือเป็นการเอ่อเป็นของหวานรวมทั้งสาคูพัทลุงนะคะซึ่งทำจากต้นสาคูโดยเฉพาะ นอกจากนี้ก็มีข้าวหมกไก่ มีผัดหมี่นคร มียำบูดูนะคะ มีเต้าคั่วซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวสงขลา มีไข่ไก่กอและซึ่งเป็นของชาวปัตตานีนะคะ มีข้าวยำแล้วก็มีแตงโมหน้าปลาซึ่งให้ความสดชื่นได้เป็นอย่างดี รวมทั้งสตอที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับชาวใต้ของเรานะคะ
อาหารที่ปู่ย่าตายายเราจะกินก็มีหมากมีพลู มีปูนมีอะไรนะคะนะคะมีครบทุกอย่างที่ ปู่ย่าตายายเราทานและสิ่งที่ขาดไม่ได้ที่จะไปเป็นเสบียง นะเสบียงก็จะมีข้าวสารมีอาหารแห้งนะคะ